สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปุญญนุชศรีสวัสดิ์
และดิฉันเด็กหญิงพิมมาราสัจชัยสุริยา
พวกเราเป็นผู้ประกาศข่าวประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาธิต KKU Games สองพันยี่สิบ วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาธิต KKU Games สองพันยี่สิบ เป็นวันที่ สาม ในเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสี่สิบนาที นักกีฬา สตาฟสี กองเชียร์ของแต่ละคณะสี เข้าแถวรวมกันเพื่อทำกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ฟังข่าวประชาสัมพันธ์ และการนัดหมายต่างๆจากอาจารย์และสตาฟสี เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป นักกีฬาของแต่ละคณะสีแยกย้ายลงแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดตามสนามต่างๆ
การแข่งขันกีฬาภายในจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองระดับคือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีอยู่สี่คณะสี ได้แก่ คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว และคณะสีม่วงส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีอยู่ห้าคณะสี ได้แก่ คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว คณะสีม่วง และคณะสีเทา ซึ่งคณะสีเทาเป็นคณะสีของอาจารย์ บุคลากรของโรงเรียนสาธิต ร่วมเล่นกับนักเรียน เพื่อสร้างสีสันในการแข่งขัน ในวันนี้มีการแข่งขันชิงชัยอยู่สี่ชนิดกีฬา ได้แก่ หนึ่ง ฟุตบอล สอง วอลเลย์บอล สาม แชร์บอล และ สี่ ซอฟต์บอล ขอเชิญทุกท่านร่วมชม ร่วมเชียร์ ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พบกับการรายงานข่าวสาธิตศึกษาศาสตร์ News Update ได้ในวันถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ